Okay, let's go.
ขวาเดินแล้วก็ปีนเสา อือหือไอ้เหี้ย ช่องแม่งแคบ อืมมันชอบกระโดดปาด
Mission fail. Okay, let's go.
ร้อย
All right, let's move out.
อือหือ
Mission fail. All right, let's move out.
โอ้พี่ตายไว ใช่ใช่มันหันมาลุก
Mission fail. All right, let's move out.
ที่ไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เหี้ยเอ้ยไม่ถนัดเลยแบบนี้ แล้วประเด็นไม่งอยู่บนหัว โอ้โห ไม่ถนัดนะดิแบบเนี้ย ถ้าอยู่คนละฟากกันพอได้หน่อย
Mission fail. All right, let's move out.
โอ้โห